วสันตดิลกฉันท์ สิบสี่ รักจริงมิจริงหรือก็ไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงมิจริงก็สุรชาญ ไชยโปรดสถานใด พี่รักและหวังว่าทุจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัคร ณ พระหทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสีย ความรักระเหี่ยอุระระทด บ่มิอาจจะคลอเคลีย ความรักระทดอุระระเหี่ย หรือจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอโอกะไรนะมัทนา บ่มีตอบพจีพอ โอ้โอกะไรอะมะระเงาะ มัทนามิพอดี เสียแรงสุเทศนับปฏิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปิยชนี พี่จะโปรดก็เสียแรง โอ้รูปวิไลยสุภาเลิศ บ่มิควรจะใจแข็ง โอ้รูปวิไลยมระแรง รักก็จำจะแข็งใจ